ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมโรงพยาบาลปิยเวชนะครับได้ออกมาแถลงถึงกรณีดังกล่าวระบุว่านายณวัฒน์ อิสระไกรศรีเข้าการรักษาตัวในตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมจากการติดเชื้อโควิดนะครับและโรงพยาบาลเนี่ยรับรักษาไว้ตลอด 20 วันที่ผ่านมาเนื่องจากอาการป่วยนั้นมีบางช่วงที่ค่อนข้างรุนแรงทางคณะแพทย์เนี่ยจึงรักษาจนอาการดีขึ้นเป็นตามลำดับนะครับแต่เนื่องด้วยการแพร่ระบาดในกรุงเทพค่อนข้างรุนแรงทำให้ผู้ป่วยมีจำนวนมากมีทั้งผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์และเด็กเล็กทุกโรงพยาบาลในประสบปัญหาภาวะเดียวกันทางฝ่ายบริหารจึงขอความร่วมมือไปยังผู้ป่วยทุกท่านที่อาการดีขึ้นไม่ได้เลือกปฏิบัติหากมีความพร้อมก็จะให้พักที่ hospitel ของปิยเวชได้หรือได้ร่วมมือกับโรงแรมต่างๆนะไปพักฟื้นที่บ้านก็ได้นอกจากนี้นะครับทางโรงพยาบาลนะครับยังมีโครงการที่ร่วมกับสปสช.นะและยังมีอีกหลายหน่วยงานในที่ทำ Home Isolation นะครับแต่การสื่อสารนะครับอาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนของทั้งสองฝ่ายนะครับรองผอ.และคนไข้ทำให้เป็นข่าวในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ และเมื่อเวลา 22 นาฬิกาที่ผ่านมานะณวัฒน์ อิสระไกรศรีก็ได้พูดคุยกับผมว่าจะขอกลับบ้านโดยสมัครใจเพื่อพักฟื้นที่บ้านและมีทีมแพทย์โทรสอบถามติดตามอาการที่บ้านสรุปว่าได้ขอกลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้วและออกจากโรงพยาบาลเมื่อเช้าตรู่วันนี้สำหรับกรณีของรองผอ.นั้นเป็นการขอลาพักร้อนไม่ได้มีการไล่ออกอย่างที่เป็นข่าวส่วนคลิปที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ตนก็ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ปล่อยคลิปเสียงดังกล่าวออกไปมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง